ฮัลโหล ฮัลโหล เขียวหวานชาแนล ขอเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วจ้า
เปิดต่ำมันนะ
เป็นยัง
กินมันต่ำดัง
แล้วตัวเองทำอย่างนี้เขาก็กังวลกับอีขี้หมานั้นอยู่ตะเกีย
แป้งเปิดต่ำมันต่ำดัง กินมาแต่พุ่นพุ่นมากินมาแต่พี่
เขาเลยอยากกลับไปอาบน้ำตั้งแต่แรกเลยเห็นไหมล่ะ
มันคนละกินกัน
บ่มีแล้วของย่าน่ะ
สั่งพรุน2เซตขอบคุณค่ะ สั่งเลย ถูกมาก
ถูกมาก
ถูกจริง
มา เหลือ13 นาที ในตะกร้านี้นะครับ ตะกร้าที่ปักหมุดขึ้นมานะครับ
อ่ะ
ตะกร้าสครับนะครับ
สำหรับสครับนะคะพี่
เซตนี้เลย บอกเซตนี้อย่างเดียว
ๆหนึ่งกระปุกให้หนึ่งกระปุก
เซตนี้290
เซตนี้290แต่ปกติจะได้แค่นี่นะกระปุกเดียวนะ 290แต่วันนี้มี
แต่วันนี้มี flash sale
flash sale ให้ในราคา267 บาทให้ไปด้วยนี่แบบนี้เอาไปเลยนะคะอาบน้ำขัดสครับไปเลยน้องอาบน้ำขัดสครับไปเลยน้อง
ให้ตอนนี้หมายถึงตอนนี้
โอ้ขายของแป๊บนึงนะคะ ตัวเองฝากไฟเบอร์ก่อน เอาไฟเบอร์ขึ้นมาก่อนพี่ๆค่ะกดตะกร้าไฟเบอร์ให้หนูหน่อยเร็วๆกดตะกร้าไฟเบอร์ให้หน่อยครับสั่งพรุนแล้วจ้าเห็นไหมล่ะออกแต่พุนเลยแหละวันนี้เสียปันไดออกแต่พุนปันไดแบบนี้ออกให้หมดเลยเอาออกให้หมดเลย700กล่องนะวันนี้นะพี่ๆเอาออกเลยแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดไม่เน้นขายเน้นแจกไปเลยเน้นให้ไปเลยเอาไปให้หมดเลย
เนี่ยเดี๋ยวมันก็เตือนเนี่ย
พอแล้วสอง
เนี่ยเห็นบอกลง ลง ลง เดี๋ยวมันลบตะกร้า
เพื่อนเหรอ
เต็มเต็มมันนะลง มันจะขึ้นหนึ่งไม่เป็นห้าหกมันสิปิดการไล่หนึ่งวันเนี่ย
ต้องเฮ็ดตะกร้าแบบใดวะ
ลง
อืม
ไม่ต้องลงหรอกก็ไม่ต้องพูดแล้วไง
ลองเลี้ยงเอาเบิ้ง
ไม่พูดแล้วเขาไม่ขายแล้ว
ว่าพามันขึ้นห้ามันเล่นยากเลยนะ
ไม่กินแล้วมีมะนาวไหม
โอ้เขาไม่ขายแล้วพูดเอง
แต่กับไอ้
เนี่ย
เนี่ยเอา
เดี๋ยวให้ดูก่อน
น้ำมาให้
มันจะเป็นเหมือนแบบตอนนั้นไง
น้ำตาลกับมะนาว
เดี๋ยวอันนี้มันก่อน
แค่นี้แค่
ต่อต้านมันก่อน
เอาช่องสำรองไหมบอกเขาตามไปช่องสำรองไหม
สั่งครับแล้วค่ะขอบคุณนะครับ เตือนขึ้นอีกตะกี้เนี่ยบินมาอย่าง อยากมา
ถ้าสมมติว่า เราพิมพ์ตะกร้า เนี่ยมันก็ได้ใช่ไหม
เพราะว่าตอนแรกอะตะกร้าสครับอะมันมีแต่ทีเนี้ยพอพูดมันก็ไม่เป็นอะไรแต่มันเริ่มมาเป็นตอนแคมเปญ11 11นี่แหละที่ไม่มีคำนั้นอะที่ตะกร้ามันไม่มีคำนั้นอะ
น้องย่าจัดโปรวันเดียวเหรอคะใช่ครับโปรวันเดียวนะครับ
ลองแก้ดูกันนะ
โปรหลายวันแล้วค่ะตั้งแต่11 11
อันนี้วันเดียวนะครับ
แก้ตะกร้าใหญ่เลย
แบบนี้เลยนะ
ตั้งแต่6แล้ว
แบบนี้เลยถ้าสั่ง
ให้เฉพาะพุนนะคะ
ถ้าสั่งรถนี้นะครับแบบนี้เลย
ให้เฉพาะพุนนะคะ390นะ
นี่ โอ้ยสครับบอก
มันมี IF ไหม
ครับเหลือ9นาทีนะครับสำหรับราคา267บาทครับเซตนี้นะ เซตนี้เลย เนี่ยอุ้ย นี่เซตนี้เลยนะครับ
โอ้ยขึ้นฮอต100แล้ว
แล้วไฟเบอร์ฮอตค่ะ
กลับมาแล้ว
ฮอต100 101นะครับตอนนี้ถ้าเฉพาะเซต สั่งกันรถนี้ครับจะได้ไป4แบบนี้เลย
แก้เรานะจะรู้สี
นะยังไง นี่ ถ้าค่ารถก็จะได้เหมือนเดิมนะครับ ค่ารถก็ได้เหมือนเดิม นะครับเหลือ8นาทีนะครับ เหลือ8นาทีเด้อ267บาทอยากสั่งอ่ะสั่งเฉพาะมื้อนี้มื้อเดียวนะ เส้นนี้เลย มันก็ขึ้นฮอต
ฮอตแล้ว
ฮอตละฮอตละ กินข้าวหรือยัง กำลังเห็ดหยังเนาะเอ่ย เขากินแล้วครับเขากินแล้ว เขากินตั้งแต่1 ทุ่มแล้ว
1 ทุ่มจังใด
6 โมง
บ่ฮอด
5 โมง เอาอีกบอก4 โมง
มีค่าไม่มีค่าส่งนะ
ฮะ มีค่าส่งเหรอ
พี่เขาถามว่ามีค่าส่ง
ไม่มีนะ ถ้าพี่กด ขึ้นว่ามีก็มันอาจจะเต็มโค้ดของพี่อาจจะเต็มแล้ว โค้ดของพี่อาจจะเต็มแล้วในการสั่งซื้อนะครับ พี่สั่งพูดแล้วค่ะ ขอบคุณครับ
ตะกร้าไม่ ไม่ขึ้น
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว นี่ ไฟเบอร์นะครับ ตะกร้าขึ้นฮอตมา121
122ละ
122นี่เฉพาะรถนี้ ได้ไป4ค่ารถอื่นได้ไป3ถ้าค่ารถได้ไป3นะครับ แบบนี้เอาไปเลย เฉพาะวันนี้วันเดียว390ถ้าคุณไม่เคยสั่งกดได้100ได้อันนี้เป็น4กล่องถือว่าคุ้มมากเลยนะ
ตัวเองพูดสี่กล่องก็ไม่ได้หรอก
เนาะ
เพราะว่าในนี้มันเขียนว่า3กล่อง คือมันจะแบบเหมือนประมาณว่า
มันอ่านหมดแหละ
อะไรที่
มันอ่านหมด
มันเกินสิ่งที่เราพิมพ์ไป ในเนี้ย
มันจะ
ว่าต้องใส่ภาษามือเอา
ปึ๊ดเตือน
ใช่มันรู้แม้กระทั่งว่ามึงเขียนในนี้แต่มึงพูดไม่ตรงอ่ะมึงในนี้มึงเขียน3กล่องแต่มึงพูด
เก่ง
เกินอย่างเงี้ย
ราคาเกิน200มีค่าส่งด้วยเหรอ
เก่งมาก
คะ ของโค้ดของพี่อาจจะเต็มหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะเคยสั่งซื้อหลายมาเยอะแล้วนะครับหรือว่าลองกดส่วนลดของการจัดส่งฟรีดูมันจะอยู่ในการซื้อนั่นแหละครับ
ไม่มีนะ ตอนนี้ไฟเบอร์ฮอตไป134แล้วนะคะตะกร้าฮอตนะ รสพุนก็อร่อยถูกต้องค่ะพี่ถูกต้องนะพุนก็อร่อยนะคะคือ หนูไม่รู้นะแต่คือสาวกสตรอเบอรี่กับเมลอนมันเยอะแค่นั้นเองพี่ๆเพราะว่าคือคนอาจจะแบบติดหวานนิดนึงแต่ด้วยความหวานของน้องสามรสเนี่ยไม่มีน้ำตาลเลยนะคะนี่น้ำตาล 0% คือมันจะหวานด้วยความเป็นผลไม้แล้วก็กากใยจากผักและผลไม้ทั้งหมดเลยตัวนี้จะมีผงไซเลียมฮัสโพลีเด็กโตสผงพุนนะคะสารสกัดจากส้มแขกแล้วก็ สารสกัดจากแอปเปิลเขียวทำให้เราเนี่ยแบบอิ่มนานขึ้นพวกส้มแขกก็จะแบบดักจับไขมันด้วยนะคะ
ดีช่วยในการขับถ่ายเยอะขึ้นนะครับ
ใช
ใคร่ที่ถ่ายบอกถ่ายลำบากก็คือกดไปเลยครับ
ใช่
390 บาทเท่านั้นนะ
ขึ้นฮอตทั้งสองตะกร้าเลย
เอาทั้งสองตะกร้าเลยเหรอโอ้
ใช่
สครับเหลือ5 นาทีแล้วเหลือ4 นาทีแล้วครับสครับนะครับ
สครับนะคะจากราคา
260 บาท
290ให้267นะเหลืออีก 4 นาทีสุดท้ายนะคะ
เซตนี้ นะครับเซตนี้นะครับนี่
ใช่เซตนี้นะพี่ๆนะ
ดู อันนี้มะขามนะครับเซตนี้
จาก290นะคะจาก290นะได้เซตนี้ไปเลยนะ
อันนี้เป็นไผ่ อันนี้เป็นไผ่อันนี้เป็นมะขามนะครับกดตัวไหนก็ได้นะครับพี่จะได้แบบนี้เลยนะครับ
ใช่ flash sale 11 11นะคะให้ในราคา267เด้อกดตะกร้าได้เลยนะคะด่วนๆเลยใครอยากได้กดตะกร้าได้เลยนะคะตัวนี้นะคะ เนี่ยพี่ๆรู้ไหมว่าจริงๆอ่ะมันแบบ หนูแบบ เอาเกลือแบบดีไหมพี่ๆเลยนะ เกลือนุ่มละเอียดไม่บาดผิวเกลือเกรดดี อันนี้คือใช้ไปแล้วนะคะ ไม่ต้องตกใจ จริงๆมันมาแบบเต็มกระปุก
มันเต็มกระปุกนะครับ
นะคะ หอมมากกลิ่นดีมาก หอมมากกลิ่นดีมาก สมุนไพรแบบไทยแท้นะคะ กลิ่นขมิ้นหอมสุดๆ แล้วขัดปุ๊บแตกตัวเป็นน้ำนมนะคะพี่ๆ ขัดแล้วแตกตัวเป็นน้ำนม
อืม
อ่อนโยนต่อผิวมากๆ ไม่แสบไม่คันนะคะ ไม่คันยุบยิบเด้อ แล้วก็เกลือคือละเอียด เกลือมันจะนุ่ม แล้วก็เกลือจะกลายเป็นน้ำนม แล้วก็ที่สำคัญใช้แทนสบู่ได้เลย เห็นไลฟ์ทีไรสั่งตลอดจนตอนนี้มีสูตรไพร4 มะขาม2ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่
สี่
เอาแบ่งครอบครัวใช้ก็ได้นะ ใช้กันทั้งครอบครัวไปได้เลยนะคะเพราะว่า
ขอบคุณนะครับคุณพี่
ตัวนี้แบบเด็กก็ยังใช้ได้นะคะ10ขวบอะไรอย่างงี้ก็ใช้ได้แล้วนะ หรือแบบเริ่มมีกลิ่นตัวอะไรเงี้ย เริ่มแบบมีขนรักแร้นี่ก็ใช้ได้เลยนะคะ กดตะกร้าได้เลยนะ ตัวนี้นะคะมะขามจะช่วยผลัดเซลล์ผิวได้แบบดีมากๆ ตัวมะขามเนี่ยบางคนบอกว่ามะขามกับไพรนะคะ แตกต่างกันยังไง ตัวมะขามเนี่ยจะมีความเป็นกรดของผลไม้เยอะ เพราะฉะนั้นฟองจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เราไม่ได้ใส่ตัวแบบฟองเยอะ เพราะว่ามันสิมีความสมอะเนื้อมะขามก็สิเป็นประมาณนี้ แต่ตัวเกลือเหมือนกันนะคะ เนื้อเกลือก็จะเหมือนกัน
นี่มะขามกระปุกใหญ่มันจะเนื้อแน่นนะ
ใช่แล้วก็ จะเห็นว่าความแบบความมันความเปียกจะแบบน้อยกว่าขมิ้นนะคะ แต่ตัวเนี้ยขัดหัวเข่าด้าน ขัดข้อศอกด้านได้ออกดีมากพี่ออกดีมากตัวนี้ผัดเซลล์ผิวดีมากนะคะ แต่ตัวนี้นะคะสามารถใช้แทนสบู่ได้เพราะน้องจะมีความอ่อนโยน มีความอ่อนโยน มีความแบบนุ่มละเอียดกับผิวมากนะคะ ใครอยากได้ใช้แทนสบู่ผัดเซลล์ผิวทุกวันใช้บำรุงทุกวัน เพราะว่านมกับน้ำผึ้งจะแตกตัวแบบดีมากแล้วกลายเป็นครีม แล้วก็แตกตัวเป็นสบู่ตัวนี้ฟองจะเยอะมากยิ่งใช้กับตัวแบบตัวทำฟองอ่ะตัวฟองน้ำนะคะ ยิ่งฟองเยอะเด้อเอาตัวนี้ไปผัดเซลล์ผิวแล้วก็โบกครีมไว้ทุกวันบอกเลยว่าใสขึ้นเนียนขึ้นแน่นอนนะคะ วันนี้จาก1กระปุก290นะ ให้พี่ๆในราคา flash sale โปร 11 11 โปรโมชั่น 11 11 นะคะ ในราคา 267 บาท เหลืออีกแค่ประมาณ 2-3 นาทีนะพี่ๆนะ 1 กระปุกไม่ให้ 2 ไปเลยนะคะ
เหลือ 1 นาทีนะครับ
เอาเซตนี้ไปเลยนะพี่ๆนะ
เหลือ1 นาทีเด้อ
กดตะกร้าดูได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะสั่งมะขามหรือไพรพี่จะได้น้อยๆนี้ไปด้วยเลยเด้อแล้วก็ส่วนโปรไฟเบอร์นะคะ ไฟเบอร์ใครเป็นสาวกไฟเบอร์ ถ่ายยากกินจุกจิกระหว่างวันอยากเอาออกในแต่ละมื้อนะคะ อยากขับถ่ายของเสีย เอาของเสียออกจากร่างกายออกจากลำไส้เด้อพี่ๆเด้อแปลว่าตดเหม็นนู่นนี่นั่นอยากสิเอาออกนะคะมือต่อมาอยากทายโล่งทายง่ายทายสบายท้องทายแบบว่าต้องนางเบงโดน แต่ว่าไม่ท้องเสียไม่จูดไม่ถ่ายเป็นน้ำนะคะเอาตัวนี้ไปกินเลยนะคะน้ำตาล 0% แล้วก็ที่สำคัญอร่อยแบบอร่อยมากๆแนะนำว่าให้ชงใส่น้ำเย็นมี3รสชาติพุนสตรอเบอรี่แล้วก็เมลอนนะคะอร่อยทั้ง3รสชาติอร่อยทั้ง3รสชาติเลย คือใครสงสัยสามารถสอบถามได้1กล่องจากปกติ169 บาทเด้อ3กล่องไปบวกกันเอาเองว่าได้ราคาเท่าใด3กล่องนะคะ169คูณ3ได้เท่าไหร่ไปบวกกันเอาเองนะคะแต่ว่าปกติเราจัดโปรอยู่ที่3กล่อง450แต่ว่าวันนี้เอาไปเลย390 บาท3กล่อง390 บาทนะคะ เมลอน3กล่อง390สตรอเบอรี่3กล่อง390คละรส3กล่อง390แต่น้องพุนนะคะ เราให้น้องพุนพี่ๆไป390แต่พี่ๆจะได้เท่านี้ เอาเซตนี้ไป390 เฉพาะรสพุน
ไผ่มะขามยังมีอยู่ 3เซตวันนี้สั่ง
เฉพาะรสพุนนะคะพี่ๆกดตะกร้าเลยค่ะ